สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ชาวไทยทั้งในประเทศไทยและต่างแดนสบายดี เอฟ ซี ชาวลาวครับผมนักโหราศาสตร์เจ้าพิธีกรรมบวงสรวงที่ปรึกษาธุรกิจและเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู ชีวิตที่ผ่านมาของราศีกรกฎมีทิศทางดีนะครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ที่สุดคือดูเหมือนยังมีปัญหาอุปสรรคกิ๊กกิ๊กกักกักงึกงึกงักงักคอยขัดขวางอยู่เรื่อยๆแล้วรอบนี้เป็นยังไงท่านต้องฟังครับก็แบ่งตามการโคจรของดวงดาวออกเป็นสามช่วงหลักๆด้วยกันช่วงแรกคือวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนายน ราศีกรกฎไม่ว่าคุณคือใครผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สามเด็กผู้ใหญ่กำนันอบต.ไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่หรือคนใกล้วัยชรา ทิศทางชีวิตของท่านกำลังจะดีดีอย่างชัดเจนที่ไม่มีงานทำหรือการงานกระท่อนกระแท่นก็จะมีข่าวดีได้รับการติดต่อมอบหมายงานมอบหมายโอกาส ซึ่งไม่ได้มาแค่รายสองรายนะครับแต่มากันหลายรายหลายช่องทางให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถแลกกับเงินทองผลตอบแทนอันมหาศาล ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ราศีกรกฎต้องนั่งคิดนั่งวางแผนวิธีการทำงานเพื่อตอบรับกับงานใหม่โอกาสใหม่ที่ทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องและชัดเจนราศีกรกฎหลายท่านถึงกับมองหาออฟฟิศใหม่ประกาศรับสมัครงานหาผู้ร่วมงานอาจจะถึงขั้นโยกย้ายบ้านใหม่เพื่อสะดวกกับการทำงานและโอกาสใหม่ที่ว่านั้นครับทั้งหมดนี้เกิดจากอิทธิพลของการโคจรดาวเล็กๆทั้งหลายแหล่ได้แก่ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานสถิตร่วมกับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวศุกร์สถิตร่วมกับราหูมฤตยูเรือนกัมมะ ถัดมาช่วงที่สองวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ต้องวางแผนบริหารจัดการทั้งเรื่องส่วนตัวและการงานไว้ให้ดีนะครับช่วงแรกที่ผมกล่าวนำเรียนนั้นแค่การติดต่อแค่การพูดคุยเบื้องต้นจะให้ทำงานจะให้ช่วยงานแต่พอมาช่วงนี้งานดีๆจะวิ่งมาหาทุกด้านทุกช่องทางอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่เลือกไม่ถูกที่สำคัญนะครับ ท่านมีโอกาสเจอเจอคนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียงเรียกให้ไปรับงานเดินทางด่วนให้เดินทางวันนี้เลยครับเขาบอกผมไม่มีเวลาผมอยู่ตรงนี้คุณมาคุยได้ไหมถ้าคุยลงตัวมาทำงานกับผมหรือรับงานนี้ไปได้เลย โหยโอกาสแบบนี้ไม่ได้เจอง่ายๆ แล้วท่านจะรออะไรไปสิครับท่าน ช่วงสุดท้ายสำคัญที่สุดคือวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ การงานราศีกรกฎจะปังๆอย่างมากไม่ใช่โดนยิงนะครับอย่างที่นำเรียนถ้าท่านทำงานประจำชื่อเสียงความสามารถจะโดดเด่นขึ้นมาเจ้านายไว้ใจเรียกใช้มอบหมายงานสำคัญให้ทำแน่นอนละครับคนดีมีฝีมืออย่างท่านหากันไม่ได้ง่ายๆใครจะใช้ฟรีเขาก็ต้องให้ตำแหน่งให้อำนาจมีรถให้ใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ทุกอย่างตามที่ท่านต้องการเพื่อความสุขความสบายใจกับการทำงานแต่ถ้าท่านทำอาชีพอิสระค้าขายหรือบริการลูกค้าสนใจสินค้าชื่นชมความรู้ความสามารถแห่กันมาซื้อของแห่กันมาใช้บริการรับกันแทบไม่ไหวช่วงนี้นอนไม่หลับหรืออาจจะไม่ได้นอนแต่ถึงอย่างนั้นทุกวันทุกเวลาก็มีความสุขเพราะเงินทองมหาศาลกำลังเดินทางมา เหตุการณ์ตรงนี้เพราะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพการงานและเจ้าเรือนปุตตะคือกฎโหราศาสตร์เนี่ยเขากำหนดไว้ให้อังคารเป็นหนึ่งในหลายดวงที่ครองสองตำแหน่งเกษตรเรือนในสองตำแหน่งคือราศีเมษกับราศีพิจิกดาวอังคารดวงนี้เข้าเรือนกัมมะของราศีกรกฎเป็นเกษตร โดยได้ไปสถิตร่วมกับราหูและมฤตยูอังคารกับราหูแนวทางผมเรียกว่าดาวคู่ปฏิวัติส่งผลให้การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกผันแบบปัจจุบันทันด่วนซึ่งมาจากความตั้งใจของราศีกรกฎเองและมาจากสิ่งแวดล้อมคือผู้คนสังคมรอบข้างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ดีแต่หนัก คือเหนื่อยครับ ประกอบกับดาวพฤหัสสถิตโดดเด่นเรือนสุภะ ส่งผลให้ ดีความสามารถเข้าตาผู้ใหญ่สินค้าบริการเข้าตาลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินยังสถิตเรือนวินาศร่วมกับดาวพุธอันนี้ก็แปลว่าการเงินช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ต้องรออีกหน่อย แต่มองเห็นแล้วครับ คือประมาณว่ายอดเงินรายได้โชว์ตัวเลขแล้วแต่ยังใช้ไม่ได้หรือสินค้าบริการเขาสั่งเขาเซ็นสัญญาวางมัดจำแล้วรอสินค้าเสร็จ หรือให้บริการเรียบร้อยส่วนที่เหลือเงินก้อนใหญ่ก็ถึงจะจ่ายตามมา มาดูครอบครัวและความรัก ผู้อยู่กินฉันสามีภรรยา ความรักความสัมพันธ์มั่นคงแน่นแฟ้นอย่างดียิ่งแต่จะมีเรื่องเครียดเรื่องทุกข์เกี่ยวกับ บุตรหลานที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจและเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ครับ คนโสดราศีกรกฎ รอบนี้เจอสายเปย์ไม่ใช่เปลที่แปลว่าจ่ายนะครับ แต่เปลลอลิงคือมาดดีฟอร์มดีเอาเข้าจริงเต็มไปด้วยหนี้สินเต็มไปด้วยปัญหา เต็มไปด้วยปัญหาส่วนตัวขืนคบด้วยก็จะหนักใจนำเรื่องเดือดร้อนมาไม่เว้นแต่ละวันเพราะตรงกับช่วงดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนคู่โคจรผิดปกติแล้วดาวศุกร์ดวงดาวความรักสถิตร่วมสถิตเรือนลาภะโยกกับดาวพฤหัสเลยทำให้คู่ดีแค่เปลือกนอก มาดูสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ถ้าต้องขับรถลุยฝนน้ำท่วมถนนให้ใช้ความระมัดระวังขั้นสูงสุด เพราะท่านมีโอกาสที่จะขับรถตกท่อตกหลุมขนาดใหญ่โดยเฉพาะเส้นทางที่จำได้คุ้นๆว่าอยู่ระหว่างการซ่อมแซมปรับปรุง น้ำท่วมหมดมองไม่เห็นตรงไหนล่องตรงไหนหลุม ก็ให้ขับตามๆกันไป เขาไปก็อย่ารีบถ้าตกท่อตกร่องคราวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับอาจจะเลวร้ายถึงขั้นกระดูกสันหลังเคลื่อนกันเลยทีเดียว โชคลาภและการลงทุนวันที่ สิบหก มิถุนายนเกตเข้าเรือนมรณะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับวิญญาณผีมาให้โชคลาภฝันเห็นเลขอะไรให้ไปไหว้พระเขย่าติ้วเห็นเลขอะไรให้ซื้อเลขนั้นมีโอกาสถูกตรงๆแต่อย่าลืมแต่อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยรับเงินแล้วทำบุญส่งบุญถวายบุญต่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งเร้นลับทั้งหลายที่มาให้โชคลาภด้วยนะครับลงทุนด้านอื่นๆอันดับหนึ่งคือหุ้น ใกล้ปลายเดือนผันผวนหนักแต่ยิ่งผันผวนยิ่งวูบวาบราศีกรกฎยิ่งได้กำไรอันดับสองคือทองคำและสุดท้ายเล่นพอสนุกสนุกอย่าจริงจังเพราะดูท่าว่าใกล้หมดยุคจริงๆซะแล้วสิ่งที่ว่านั้นก็คือคริปโตเคอเรนซีครับแนวทางทำบุญเสริมชะตา ดาวอังคารร่วมราหูและมฤตยูทำมุมโยกกับเกตการงานอนาคตสดใสแต่ค่อนข้างหนัก ทุกอย่างต้องใช้พลังทั้งความรู้ความสามารถและสติปัญญา ผมแนะนำให้ท่านสร้างบุญกุศลด้วยการถวายสังฆทานพร้อมจอบเสียมคลาดไม้กวาด อันนี้ทำบุญถวายบุญดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนการงานและดาวเจ้าเรือนแห่งการเริ่มต้นกับถวายระฆังเพื่อทำให้ชื่อเสียงโด่งดังและยั่งยืนยาวนานครับ และท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรไม่รุ่งเรืองสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือสับสนลังเลไม่รู้ว่าอาชีพการงานที่ฉันทำอยู่นี้มันใช่และถูกโฉลกกับดวงชะตาท่านหรือเปล่าผมแนะนำบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่แรกที่เดียวที่ไม่ได้เน้นย้ำแค่ความแม่นยำแต่แม่นยำแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตจริงของท่านได้โดยผู้บริการจะได้รับคำตอบชัดๆตรงๆคือ หนึ่ง ตามพื้นชะตาจริงๆของท่านนั้นท่านเก่งอะไรอะไรคือความสามารถที่แท้จริงของท่าน สอง อาชีพที่เหมาะสมทำแล้วดีทำแล้วรวยคืออาชีพการงานอะไร สาม ถ้าที่ผ่านมาทำบุญตลอดแต่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยตามแนวทางของผมนั้นมนุษย์ทุกคนมีกรรมแตกต่างกันครับการสร้างบุญกุศลเปรียบเหมือนผ่อนปลนกรรมแต่ถ้าทำบุญไม่ถูกกับกรรมก็เหมือนกับรักษาอาการเจ็บป่วยหรือรักษาไข้ไม่ถูกกับโรคใช้ยาไม่ถูกโรคดังนั้นบริการนี้ยังจะบอกท่านว่ากรรมตามชะตาของท่านนั้นคืออะไรและต้องสร้างบุญกุศลอย่างไร สี่ สุดท้ายนับตั้งแต่วันนี้ดวงชะตาของท่านจะดีจะรุ่งเรืองอีกเมื่อไหร่เพื่อเตรียมพร้อมเตรียมตัวไว้รับกับโอกาสตรงนั้นเพื่อความมั่งคั่งมั่นคงอย่างยั่งยืนคำตอบทั้งหมดจะอยู่ในบริการดูดวงวางแผนชีวิตผมพร้อมแนะนำด้วยความรู้และประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ SomjateChannel ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ SomjateChannel ขอบคุณสำหรับการรับชมถูกใจกดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลงเรียนเชิญกดติดตามกด Subscribe สำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยและมีความสุขสวัสดีครับ